อืม อืม อุ้ยยาย เฮ้ยตายตาย
อะไร
อืมหกเลยหกเลย
เริ่มแบบเยอะ เพราะเขาสร้างบ้านมั่ว
โอ้ย
เขาสร้างบ้านโคตรมั่ว
เอ้ยจะตกจะตกอย่าอย่าอุ้ย
เกือบตกเลย
อุ้ยพี่เก่งว่ะ
เออแต่แต่ถ้าอะไรตกอะ
อืม โอ้ย
มันด้วยมันใช้ skin ไหน มันใช้ skin อะไรเหรอฉลาม มีแปดร้อยแล้วน้ำแข็งเนี่ย
อื ม
ไม่เอาตัวสีสายรุ้งหรอก แต่มันอยากกระโดดเล่นเฉยๆ มันอยากมาเล่นตรงนี้ ตัวสีสายรุ้งมันเอาไม่ได้ กระโดดเล่นเฉย มันเจออะไร
เอื้อ
มันต้องรอด นี่หัวกระสุน
โอ
นี่ตัวอะไรอ่ะเพนกวินอะไรนะ
้ แผ่นวิน
ไม่ใช่เพนกวินอาจจะก็มีเพนกวิน
แผ่นเบี้ยว
มันก็มีเพนอะไร
ปุ๊บปากเบี้ยว
กูถึงไม่ทันแล้วไม่ได้ฝึก
โอ้ย
อันนี้อะไรใช่ไหมคนเนี้ย
ของนี่ตัวสายลุง
เออแต่อันนี้ตัวใส่ลงสองตัว อะไรหันมาหาทำไม
พี่ไม่ได้ฆ่าวินจริงๆ
เอามาสุ่มได้สองรอบ
ก็สุ่มดิ
สุ่มได้ตอนไหนวะ
หกแล้วกัน
โอ้ได้สองร้อย เป็นพันดิ
ชนตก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 
ไม่ใช่พัน อะไร
ไม่ตกอ่ะ
เจ็ด เจ็ด เจ็ดสิบห้า สุ่มอันไหนดีวะ อันนี้แล้วกัน
เอื้อ
โอ้ยเรื่องไข่
เข็มสิบไหม
มันสุ่มได้ เพนกวินไม่ใช่เพนกวินนี่สิ มันเป็นเป็ด
จุ่ม
เป็ดมันเป็นเป็ด
โอ้เย่ได้สองร้อยน้ำแข็ง
มันเป็นเป็ด ยักษ์มันคือเป็ดยักษ์
เฮ้ยแมปเอียงเนาะ
มันคือเป็ดยักษ์เอาเดินนี่ไง นี่คือเป็ดยักษ์ อันนี้ของว่าได้ระดับอะไร เพนกวิน
ตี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 
ระดับ
ระดับสายลุง
ของวินระดับไฟ
ระดับสายลุงโหดกว่า
โหดเหรอ
นี่ระดับมหากาพย์ ระดับมหากาพย์มันก็ต้องโหดกว่าสิ
เออสไปโนโหดกว่า
ก็โหดกว่า
อันนี้คือไทเซอร์ท็อปอันนี้อะไรวะ นี่อะไร
เฮ้ยวิน พี่จะไปลบ
แล้วก่อน เฮ้ยใครอ่ะ
พี่เปลี่ยน skin พี่จะไปลบ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
อะไรใคร ก็ไข่เจียวไง
เมื่อกี้ใครอ่ะ
เออแหลก
มัน
เออแหลก รอบสุดท้าย
เหมือนอันนี้เลยอ่ะ เหมือนอาเทนอ่ะ
ก็ก็ใช่ไง
ทำไมคนไม่เห็น
เอาอะไรมาไม่เห็น
ทำไมคนไม่เห็นอ่ะ
บักอะเปล่า
อาเทน
บักอะเปล่าลบเพื่อนหรือเปล่า
ไม่ได้กบนะนี่
ใช้รหัสไก่ตันหรือเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่รหัสเก่าดู รหัสเก่ากูเชื่อนี้
บ่ได้ซ้ำ อุ้ย อียูเชอ เซโนยูเชอร์ไฮใหญ่ใหญ่ใหญ่
เจ
อี
เฮ้ยมันขึ้นราชาเพนกวินมวย
ยู แพนกิน แพนกินเลยเหรอ
จะได้
วินเรียกแพนกินเลยเอ้ยอะไรอะ
ไหม ได้ชมพู ชมพูโคตรยากเลย
ยากอะไร
อันนี้ของเป็นสีแดงเหลือง ของเรียกเป็นสีอะไร
สีเหมือนบอมเลยอะ เอาพี่เป็นเป็ดทหาร
อ๋อได้เปลี่ยนใหม่เลย
เอ้ย
ระดับ
สวัสดีมาวิน
สวัสสวัสดีค่ะเด้
ระดับอะไรก็ไม่รู้ไม่ได้ดู วินจะฆ่าพี่เหรอ
อ๋อเดี๋ยวไม่ใช่ตัวสายรุ้ง
ไอ
บ๊ายบายวันดี
เอ้ยชื่อโอ้โหชื่อ
ไม่ได้เป็นอะไรนะ
แต่พี่เห็นชื่อเป็นชื่อมาวิน
แล้วทำไมเห็น อะไรจะเป็ด
มาวินลันเล่โหลวินลันล่า วินกาเล่โหลวินกาล่า กาเล่โหลกาล่า อือ ตุกตุกตุกตุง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  ตุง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 
เอ้ยทำไมมันไหลเข้าข้างใน
คนที่ฆ่าพี่มันตายแล้ว
ไม่ใช่วิน
ไม่ใช่ก็บ้าแล้ว เอาอะไรมาไม่ใช่
ไม่ใช่วิน
คนที่ฆ่าพี่มันตายแล้ว
ไม่ได้ฆ่าอะไร
ก็บ้าละ
จริงๆ ได้ skin ใหม่มาแล้วได้ skin ใหม่ มี skin ชมพูด้วย
skin เจ้าหอ
อันนี้เพลงอะไร ตายหมด
ตึ๊ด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 
เป็นยักษ์ แปลว่าอันนี้ดัน
ด่านอะไร ด่านอะไร ฮะ
ตายไวจัง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
โอ้โอ้ไม่นะ
ตึ๊ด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 
ไม่นะ สวัสดีไทยเซเวท็อป
สวัสดีขี้เซลทอส นี่คือรับไปยัง
เหลือวินกับเขา
แอะแอะอยู่นั่น วินทำเจ้าฮอนกินตอนแรกวินวินวิน ที่จะถึงอันนี้แล้วอีกแหละ
เหงื่อไม่ถึง
อย่ากวนล่ะ กดไม่ทันไง วิ่งเร็วเกิน วิ่งเร็วเกิน
ถ้ามัน speed ได้ ถ้ามันวับได้อะ
วับได้ได้คืออะไร
ถ้าวับได้อะ
ไม่พี่ถามว่าวับได้ได้คืออะไร
อันนี้ถ้ามันวับได้อะ
ตื้อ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 
อันนี้ถ้ามันวับได้อะ
ก็ก็วับได้ไง
เออเมื่อกี้เหมือนคนนั้นเขา ไปได้พี่ก็นึกว่าเขาไปได้
ไปได้ก็บ้าละ
โอ้โหยังไม่จบอีกเลย วันนี้ยังไม่จบ
อืม รู้แล้ว รู้อยู่แล้วมันมี พี่ไม่ให้ไก่ตันละ
หลอดนี่
เฮ้ยวินนะ วินนะ พี่ไม่ให้ไก่ตัน
ก่อนนะ
ต้องเอาอะไรไก่ตัน
Ooday โดนหลอก
ถ้าพูดโดนหลอกพี่จะไม่ให้ไก่ตัน ด่าพี่ก็ไม่ให้ไก่ตัน
มึงว่าไหมล่ะกูออกแบบให้เบิร์ดสุอันแมันบ่
ทำก็ไม่ได้ไก่ตัน
เออ
ต่อยเด้อ
ตัวเอาแบบนี้
พูดจะต่อยก็ไม่ได้ไก่ตัน
แต่กูบอกเขาแค่ว่าตัวหนังสือนะ
พูดพูดเบาๆก็ไม่ได้ไก่ตัน
เล่นให้กูแน่
พูดในใจก็ไม่ได้ไก่ตัน
ไม่เอาเป็นสีขาวไม่เอาสีขาวที่กูส่งไปให้ ช่วยแต่งสีตัวหนังสือให้กูใหม่หน่อย
ด่าพี่ก็ไม่ได้ไก่ตัน พับยูก็ไม่ได้ไก่ตัน มองก็ไม่ได้ไก่ตัน
แต่ว่ากูขอเป็นดำ
หลอดนี่
กูเปลี่ยนจากขอบเสื้อที่กูตอนแรก
หลอกก็ไม่ได้ไก่ตัน โอเคไก่ตัน
ก่อนนะครั้ง
ตั้งใจที่กูบอกว่ากูอยากได้แบบนี้เป็น
กลายเป็นของพี่แทน
ไม่
สีดำ
ของเวียน
เท่ที่จำขอบทอง กูก็เลยอยากจะเอาเป็น
เจ้า
ให้แล้ว
พอกูไม่เห็นสีสี
ตอนไหนยังไม่ให้เลย
อัน
สีชมพูก็ไม่เห็น
อันนั้นไง
จากสี
เอาอยากได้สองอันบ้าง
เจอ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 
อยากได้สองอัน
ดำขอบทอง
อยากได้สองอันนะ
กูขอเปลี่ยนเป็นสีชมพู
อืม
มีแค่หนึ่งอัน
อยากได้สีชมพูเข้ม
อันเดียวก็ดีแล้ว
ไม่ดี
แล้วเมื่อกี้นี่
ใจพอเถอะ
นั่งแต่งเบอร์สุอัดเทคโลโก้ว่าใส่แบบไหนใส่ตรงไหนปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวหนังสือคือกูอยากให้มึงเล่นซ่อนให้
ออเดอร์ ไม่พอ
ของพี่น้อยแล้ว
กู ไล่สีตัวหนังสือให้กู
ไม่ของ น้อย กว่า มีแค่หนึ่งแกก็มีแค่หนึ่ง
สรุปอีผู้ เหมือนมันก๊อปแบบ
อืม
มีออเดอร์คนเดียวที่เยอะ
กูนะ ไปเลย
ตรงไหนวะ
และแค่เปลี่ยนจากตัวหนังสือสีขาวกูเป็นสีชมพู
ตรงนั้น ทุกตรง ชนออเดอร์นะ
ถ้าชนพี่พี่ตกพี่จะบอกให้ไก่ตัน
นอกนั่นน่ะ แบบของกูเบิดเลยมึงเข้าใจบอกกูแบบโอ้เหี้ยแล้วคือแบบกูก็เลยคิดในใจแบบ
ก็อเด ก็อเดมาให้เลย
มันมันกูเลยแบบ
โอ้โห
มันบ่เข้าใจตรงไหนเพราะกูไม่ได้ทำงานแบบ มันบ่ทันแล้วพูดมันจะบ่ทันมึงเข้าใจ
อุ้ยได้น้ำแข็งด้วย
ทำไมไม่ได้น้ำแข็งวะ
บ่ กูเอาเสื้อไปให้เพิ่นวันที่สิบสองกูก็เลยรู้สึกว่า
มึงได้น้ำแข็ง
เอาแม่งเอาไปเถอะอย่างหน่อยกะเอาอย่างหน่อยกะ
มึงได้น้ำแข็ง
เหลือสามคน
ใครกว่าสีอัน
เหลือหนึ่งคน
ชมพูอันลายขาวรอบรอบแรก
เหลือแปดคน
อืม
หนึ่งคนศูนย์คน
ทั้งที่กูตอนแรกรอบแรกกูส่งแบบไปให้กูไงอยากได้แบบนี้นะคะเอาแบบนี้แต่ว่าเปลี่ยนเป็นตัวหนังสือแบบนี้แบบนี้ตัดตัดตัวหนังสือที่กูส่งแบบเขาเจ้านะมาออกกู
ตายหมด Ooday ตาย
ฮะ
หนังสือที่ใส่กันนั่นละ กูพยายามกูพยายามที่แบบว่า
เฮ้ยได้สุ่มของไม่ได้อ่ะ
อืม
เอาให้ร้านเขาแบบว่าบ่งง
อืม
เฮ้ย
เอาบ่พอวาดรูปให้
เฮ้ย
เฮ้ย
พร้อมที่กูบอกมึงวาดรูปไว้
เฮ้ย
เฮ้ย
พร้อมเฮ็ดสี่เหลี่ยมไว้พร้อมแต่ละ
เฮ้ย
เฮ้ย
รูปแบบว่ากูแก้แก้ตรง
เฮ้ย
เฮ้ย
ใดแก้ตรงไหน
เฮ้ย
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 รอบแรกกูแบบไป
เฮ้ย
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 รอบสองคือกูเฮ็ดละเอียด
เฮ้ย
เฮ้ย
หมด
เฮ้ย
และกูขอมึงแค่อย่างเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย
คือมึงแต่งสีหนังสือให้กูหน่อย
เฮ้ย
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 เฮ้ย